จ้าสวัสดีค่ะแม่แม่ค่ะน้องถุงเงินสวัสดีครับแม่แม่ก่อนลูกค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้วสวัสดีครับ คร บ
จ้าวันนี้น้องถุงเงินก็จะได้มาลองชุดค่ะ อันนี้ชุดเก่านะคะ
ลองชุดไปใส่
จะลองชุดไปงานวันเกิดซูเปอร์สตาร์ค่ะ
โอ้ซื้อเลยอะไรเอาไป
จ้า วันเกิดซูเปอร์สตาร์พี่บัวบานค่ะจะไปพรุ่งนี้ตอนเช้านะคะพี่แม่ค่ะ
มาลองดูว่าจะเลือกชุดไหน
<laughs> จะเลือกชุดไหนดีค่ะ อันนี้ชุดเก่าน้องถุงเงินค่ะ
แต่งตัวดูสิ ชอบชุดไหน
แต่งตัวสิ
อันนี้ชุดหล่อ
อันนี้ชุดหล่อชุดประจำตัวเลยค่ะแม่แม่ค่ะ <laughs> ชุดประจำตัวน้องถุงเงินค่ะ
สู้เขาได้ไหมพรุ่งนี้จะแต่งตัวหล่อไป เรา
กระดิ่งหล่น
ไม่ได้ยะเหลเอานี่ใส่ให้ปะ ใส่ได้ปะวะยะเหล
มันมีกาวอยู่ตัว
ยะเหลนะ เอาเดี๋ยวให้ยะเหลใส่ก่อน แล้วก็คอนะครับผมเนี่ย
แต่งองค์ทรงเครื่องให้น้องถุงเงินค่ะ
ใส่ไปวันพรุ่งนี้นะครับ
จะไปงานวันเกิดพี่บัวค่ะพรุ่งนี้ค่ะ ตื่นเต้นหน่อยค่ะต้องลองชุดหน่อยค่ะ
ให้แม่ดูช่วยเลือก
จะให้แม่แม่ช่วยเลือกนะคะว่าน้องถุงเงินจะใส่ชุดไหนดีค่ะ
อ่า อืม
ใส่กระบอกขาค่ะ
อืม นี่ต้องให้ช่างเลยรู้ว่าให้เอาแบบนี้ดีกว่า นอก
ใส่ชุดหล่อแล้วลูกใส่ชุดหล่อแล้ว
ลองดูซิว่าชุดไหนจะหล่อ ชุดเก่าชุดใหม่ ฝากแม่ๆช่วย เช็คมาด้วยครับ เราต้องไปให้สมเกียรติ ไปชุดหล่อๆ เลยกล้องนี้นะ จะเพื่อปืนเบื้องฟังคุณแน่
เออ
เอ้ยแห่บอกอย่างนั้นก็หูแน่
จ้าดูชุดนี้น้องถุงเงินจะหล่อไหมคะแม่แม่ค่ะ
อ่ะเดินดูอ้อมๆหน่อย จะชอบชุดนี้หรือชุดใหม่ดี
จ้าแม่แม่ช่วยเลือกน้องถุงเงินหน่อยนะคะแม่แม่ค่ะ
จะชอบชุดหล่อหรือชุดไหน
ว่าน้องถุงเงินใส่ชุดไหนถึงจะหล่อค่ะแม่แม่ค่ะ
ไปในวันพรุ่งนี้
จะไปงานวันเกิดพี่บัวค่ะ
อ้อมไป ดู
เอา
มาครับมา สวัสดีครับมาเร็วสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับจ้า
เห็นไหม สวัสดีครับชุดไหนรอดี
จ้าเดี๋ยวดูอีกชุดหนึ่งค่ะแม่แม่ค่ะจ้าชุดต่อไปค่ะคุณแม่ค่ะชุดที่สองค่ะชุดผู้บ่าวไทยบ้านนะคะ
ชุดที่สองครับผม
ชุดที่สองค่ะ ดูหมวกค่ะบวกคุณแม่ค่ะ
ไปในแนวสไตล์ไทยบ้านนะครับ
ผู้บ่าวอินดี้
โอ้ โอ้ ชุดสองนะครับผม ชุดสอง ตามด้วยเสื้อลาย
นั่นยางยืดนะ
ตามด้วยชุดลายนะครับ
ดูชุดลายสิ
เดี๋ยวเราด้านหน้าเมื่อกี้ ชุดลายยายเหล่ ช่างเหล่
ดูชุดผู้บ่าวชุดลายค่ะ ผู้บ่าวไทยบ้านค่ะ
ชุดช่างเหล่อันนี้ชุดช่างเหล่ ชุดแดงชุดช่างเก็ต โอ้เท่ว่ะ โคตรเท่เลย ชุดช่างเหล่นี่โคตรเท่เลย
โอ้ใส่กับหมวกเท่มากเลย ชุดลาย ฝากแม่ๆเลือกให้น้องถุงเงินด้วยนะคะแม่ๆค่ะ จ้า น้องถุงเงินฝากแม่ๆด้วยนะคะ เย็นวันนี้น้องถุงเงินไม่ได้ไลฟ์นะคะแม่ๆค่ะน้องถุงเงินจะไปร่วม ขายผลไม้ออนไลน์ที่บ้านเบงนะคะขายผลไม้เพื่อ
ฮะ
งานบุญกฐินบ้านเบงนะคะแม่ๆค่ะไปหาพี่มะนาวพี่ทองคำพี่ทองคูณแล้วก็ ยายสมนึกค่ะ จะไป ขายผลไม้สมทบ บุญกฐินนะคะแม่ๆค่ะฝากแม่ๆไปเป็นกำลังใจให้น้องถุงเงินด้วยนะคะแม่ๆค่ะ
เริ่ม4 โมงเย็น
เริ่ม4 โมงเย็นค่ะ จะได้ไปขายผลไม้ออนไลน์สมทบบุญกฐินค่ะ ฝากแม่ๆไปเป็นกำลังใจให้น้องถุงเงินด้วยนะคะแม่ๆค่ะแม่ๆ FC ทุกท่านนะคะ จ้าน้องถุงเงินจะไปร่วมทำบุญกฐินค่ะ พรุ่งนี้น้องถุงเงินก็จะไปแต่เช้าเลยค่ะ6 โมงเช้าค่ะไปบ้านพี่บัวค่ะ ไปงานวันเกิดพี่บัวตั้งแต่6 โมงเช้านะคะ กว่าจะไปถึงบ้านพี่บัวก็คง7 โมงนะคะ ก็ไป ตักบาตรค่ะ ตักบาตรวันเกิดของพี่บัวค่ะนี่ยางยืด
ไม่ต้องยืดหรอก
ค่ะ
ว้าว
หล่อมากเลยค่ะผู้บ่าวไทยบ้านนะ
สุดหล่อ
ดูขากางเกงสิคะแม่แม่ค่ะ <laughs> ดูขากางเกงสิ ขากางเกงพี่ถุงเงิน <laughs>
โอ้ยว่ะ
ดูคุณแม่ เดี๋ยวแม่ควรจะ พาดูอ้อมๆนะคะแม่แม่ค่ะ
เอา
ดู
ชุดหล่อ
โอ้ยหล่อไหมคุณยายหล่อไหมพี่ถุงหล่อไหมครับ
เอา
วันนี้พี่ถุงก็หล่อค่ะใส่ชุดไทยบ้านก็หล่อค่ะ
เอา
สำหรับคลิปนี้น้องถุงเงินฝากแม่ๆนะคะเลือกชุดให้น้องถุงเงินด้วยนะคะ
เดี๋ยวก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ
ช่างแหลมาดูชุดตัวเองด้วย
อันนี้ชุ ดผู้บ่าวไทยบ้านค่ะ
ช่างแหลมาดูชุดตัวเองด้วย เป็นไงใช้ได้ไหมยายแหล ช่างแหลมาดูสิ
ช่างแหล่อยู่เอาหลานแล้ว
เดี๋ยวมัดหลังก่อน
เออ น่ะ
ทำให้มันตึงๆก่อน
อยู่บนโต๊ะนะ
ไหนล่ะ
เออนั่นแหละโต๊ะผ้าแดงนั่นแหละ ยางเส้นหนึ่งเนี่ย
เอามันตึงๆอย่าให้มันยาน
จ้า
โอ้สวยงามมากช่างเลย
เอาไปให้ช่างเขา ดูก่อน
นี่แหละจะใส่ชุดนี้แหละขายผลไม้เย็นนี้ไปร่วมบุญ
<laughs> วันนี้จะใส่ชุดนี้ค่ะ ไปขายผลไม้ออนไลน์ค่ะ ร่วมบุญกฐินบ้านเบงนะคะ แม่ๆค่ะ เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะแม่ๆค่ะ
เอา ดูสิ ดูสิ
น้องถุงเงินหล่อมากเลยค่ะ ชุดผู้บ่าวไทยบ้านค่ะ
โอ้หล่อแท้ สวัสดีครับก่อนเลย
ก่อนจบคลิปนี้น้องถุงเงินฝากแม่ๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ
เต้นสวยเลยเต้นสวยเลยลองเต้นสวยชุดนี้สิ เต้นสวยชุดนี้สิเต้นสวยสิ เต้นสวยก็เลยเต้นสวยก็เลย
ฝากไว้เป็นกำลังใจให้น้องถุงเงินด้วยนะคะ
ขาบางด้วยอ่ะเก่งขาบางด้วยอ่ะ สวยมากเลยเต้นสวยด้วย
สำหรับสองชุดนี้คุณแม่คิดว่าชุดไหนคะที่จะไปงานวันเกิดพี่บัวค่ะ ขอบคุณครับแม่ๆก่อนลูกขอบคุณครับครับสวยครับครับสวยครับ
ครับเด้อ